ใส่ตูนลงไปนะครับ คั้นแต่ผมมีวันนี้เราจะมาแกงตูนกันนะครับ พอดีใส่เครื่องไปแล้วเนาะ ตั้งน้ำเดือดแล้วก็ใส่ ตั้งน้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องลงไปนะครับ ก็จะมีพริกกระเทียมขมิ้นนะ หอมแดงกะปินิดนึงนะครับ เกลือนิดนึงนะ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ที่มีในสวนนะครับ ใส่เข้าไปให้มันเพิ่มความหอมเนาะ ตั้งน้ำเดือดๆนะครับ เสร็จแล้วใส่ปลาดุกลงไปนะ นี่ครับปลาดุกของเราเราเตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่ปลาดุกลงไปเลยปล่อยให้สุกสักหน่อยก่อนนะครับ ค่อยคนครับ จะได้ไม่คาวนะครับแกงตูนนะครับวันนี้ ตูนเราก็เตรียมมาแล้วนะครับ ตูนครับคั้นน้ำเรียบร้อยนะครับแล้วรอให้ปลาสุกนะครับ เราจะใส่ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ก็ใส่ผงชูรสใส่รสดีลงไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความนัวกลมกล่อมนะครับ น้ำปลาร้านะครับ ครับพอปลาสุกได้ที่นะครับ ก็ใส่ตูนลงไปนะครับ คั้นน้ำเรียบร้อย ปอกเปลือกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยทำเองกินเองนักเลงพอนะครับ เอาเท่าที่มีในสวนในยุคโควิดนะครับ ประหยัดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับ เริ่มสุกแล้ว ลืมนะครับ <laughs> ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะครับ จะได้เปรี้ยวหน่อยนึงนะครับ ใส่มะนาวจะได้มีความรสเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยนึง ใส่มะขามเปียกลงไป ปรุงรสตามใจชอบ ใครชอบเปรี้ยวเยอะก็ใส่เยอะนะครับ ใครชอบเค็มก็ใส่เกลือใส่น้ำปลาลงไปนะครับ รอจนสุกนะครับ น่ากินนะครับ แกงตูนหาง่ายๆนะครับ ตามรั้วบ้านนะครับ ปลาฉันไปไหนเนี่ย <laughs> ปลาฉันอยู่ข้างล่าง น่ากินนะครับ ใกล้สุกแล้วก็ใส่ ปกติเขาใส่ใบโหระพานะ แต่ผมมีแต่ใบแมงลักนะ ในตู้เย็นก็ใส่ไปเถอะ กินนะมากินเองนะครับ ไม่ได้ไปทำให้ใครกินนะ มีของในตู้เย็นมีอะไรก็ใส่ไปเถอะนะครับ เรามักนะครับ นะครับ สูตรใครสูตรมันเนาะ แต่สูตรผม แล้วแต่ในตู้เย็น <laughs> ถ้ามีในตู้เย็นอันไหนก็ใส่อันนั้นนะ โอเคครับ เราสุกแล้วเรารับประทานกันนะครับ